มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัว Yaris Cross นะครับ หนึ่งจุดสอง High ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ได้หลังคาดำหล่อๆ แล้วก็ดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ดูไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ แอล อี ดี ไฟสปอตไลท์มีให้ครบเลยนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เอง ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ เดี๋ยววันนี้ผมพาชมพาเช็คสภาพดิบกันก่อนเลย นี่ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะ แล้วก็ภายในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ มีปุ่ม Push Start Engine มาให้นะครับ จอ เจ็ด นิ้ว Air Auto แบบดิจิตอลนะครับ เบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ แน่นๆ แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยเขาให้กล้องบันทึกหน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้นะฮะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาท ใครสนใจนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถมือสองนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับ เป็นรถที่เป็นรุ่นแรกนะครับที่เข้ามาที่ร้านเพชรยนต์นะครับ เป็น Toyota Yaris Cross นะฮะ หนึ่งจุดสอง High ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ คันนี้มาแค่ ห้าหมื่น นะครับ บอกได้เลยว่า Cross เนี่ย คันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับสำหรับ Yaris Cross เป็นคันแรกของทางร้านเลยนะครับ ไมล์ห้าหมื่น ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับผม คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าล้างทำความสะอาดใดๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ สำหรับด้านหน้าของตัว Yaris Cross เนี่ย ของเขาก็จะกระจังหน้าเป็นแบบสีดำตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟ daylight ไฟสปอตไลท์มีให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับดูด้านหน้าโดยรวมถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ ตัว Yaris Cross เนี่ยจะได้พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว Eco Car นะครับที่มีการยกสูงขึ้นมานะครับ นี่สวยๆเลย ผิวพรรณเรียมสันที่ฝากระโปรงคมๆสวยๆ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบนะครับ อันนี้เป็นคราบสกปรกนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดกันได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ กระจกเดิมแท้ของทางโตโยต้านะครับผมนี่ใสๆเลยนะครับ กระจกไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ คันนี้การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อได้ไปเนี่ยใช้งานกันต่อยาวๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะฮะ ใครตามหาอยู่นะครับสำหรับตัว Yaris Cross นะฮะต้องไม่พลาดคันนี้นะครับ มีหลุดเข้ามาคันแรกเลยนะครับของทางร้านนะครับ นี่ครับซุ้มล้อแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จากทางโรงงานนะครับ แล้วก็ล้อลายนี้สวยมากๆนะครับ เป็นสีดำนะตัดกับโครเมียม ยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ได้ล้อแม็กนะฮะขอบ สิบหก นะตัวท็อปสุดได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วย ด้านข้างก็แต่งในส่วนของสเกิร์ตมาให้ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นบอดี้สีขาวสวยมากๆนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพดานนะครับนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลังคาดำนะครับ เสาอากาศ shark fin สวยๆเลยนะครับผมกุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับ สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยนะครับ นี่นะครับมือจับเป็นโครเมียมปลดล็อกปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้นะฮะ มาเข้ามาดูรายละเอียดภายในนะครับ ภายในสภาพสวยมาก นี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับนะครับ ย้ำอีกครั้ง รถยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะครับ ดูที่แผงประตูสปอร์ตเมดอาร์ตอยู่ครบซีลประตูซิลิโคนเดิม ตรงนี้เป็นวัสดุหนังนะครับ บุนุ่ม ตะเข็บเดินด้ายสีแดง ครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกระบบไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ มี central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ซอกประตูด้านแก้มนะครับ หัวน็อตคมๆแบบนี้นะ ไม่มีแกะไม่มีขยับ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อนะครับ มาร์คสีแต้มสียูครบ มีปุ่ม Push Start Engine มาให้นะครับ อันนี้ระบบการลื่นไถลแล้วก็ Auto Stop Start พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับผมสภาพพวงมาลัยสวยนะ ไม่มีลอกไม่มีร่อน ซ้ายมือเนี่ยจะปรับในส่วนของรับสายวางสายแล้วก็ระบบเครื่องเสียง นะฮะส่วนขวามือเนี่ยปรับในส่วนของอ่าหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านใน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กันนะครับ นี่ครับเลขไมล์ นี่กราฟิกสวยงามมากๆนะครับผม ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ชัวร์นะครับ เพราะว่ามีประวัติการเข้าศูนย์ นี่ครับ เข้าศูนย์ครั้งล่าสุดนะครับอ่าเป็นเดือน ธันวาคมนะครับ ปี หกเจ็ด อันนี้คือเข้าครั้งต่อไปอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลนะฮะ ก็ หกหมื่นหกพัน กิโลค่อยเอาเข้าศูนย์อีกทีหนึ่ง เพราะว่ารถเพิ่งผ่านการ service ไปนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตัวท็อปสุดจะได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลังให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจอดรถ นะครับ ดับเครื่องไว้นะครับ ถ้าเกิดมีแรงสั่นสะเทือนตัวกล้องเนี่ยก็จะบันทึกอัตโนมัติเลยนะฮะ ได้จอ เจ็ด นิ้วนะครับ แอร์ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะมีเส้นสายการระยะแบบนี้มาให้ แล้วก็แอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะฮะเซตอุณหภูมิแบบออโต้แบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันหนาวไป ขอลมมันแรงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบนี้เป็นแบบ ซี วี ที นะครับผม เนี่ยคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะ สีไม่มีซีดไม่มีจาง นะครับ ดูแผงแดชบอร์ดด้านบน นะครับ สวยมาก อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาติด นะเป็นแผ่นรองเฉยๆนะครับผมนาเอาไว้รองพวกวัสดุอะไรต่างๆนะครับผม นะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงสวยมากๆนะตรงนี้มี power outlet สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะครับ นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผมเบาะตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาด นะผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะฮะซอกประตูหลังขวานะ สภาพสวยสมบูรณ์หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ถัดมามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ ด้านหลังก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับเบาะตึงๆแน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ เบาะสภาพสมบูรณ์ นะสวยมากๆนะครับ มีธงมีถาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพดานตัวรถก็สวยสมบูรณ์สะอาดสะอ้านไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ ซอกประตูหลังขวาสภาพสวยเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ จุด mark สีแต้มสีตามหัวน็อตอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยด้วย แล้วก็รถไม่ช้ำนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูแผงประตูต่างๆนะครับ ถ้ารถแบบใช้งานเยอะๆเนี่ยมันจะช้ำนะฮะอันนี้ก็สภาพสวยนะ นี่คือสภาพแรกรับเลยนะฮะแม็กหลังขวาก็สภาพสมบูรณ์นะนี่ได้ดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็มีตัวถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดเจ็ดใบนะก็ถือว่าจัดมาให้อย่าง เต็มที่นะครับดีเยี่ยมเลยนะฮะด้านท้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะมีฝุ่นๆไปบ้างต้องขออภัย เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะฮะโลโก้สัญลักษณ์ Yaris Cross นี่เป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัว Eco Car นะครับ Crossover ยกสูงนะฮะ ลุยน้ำท่วมได้บ้างนะครับผม นี่ครับที่เก็บสัมภาระก็มีถาดรองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูด้านล่างนะครับ รู้สึกอุปกรณ์ฉุกเฉินน่าจะเป็นตัวชุดป่ายางนะครับ นี่เป็นชุดป่ายางแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้แกะดูพามาชมพร้อมกันเลย แล้วก็ ให้ดูทุกซอกทุกมุม แล้วก็รายงานตามตรงซีลซิลิโคนเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะผ่อน แปดพัน บาท สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ซีลซิลิโคนเดิม นะฮะ ไฟเบรกด้านหลังแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับผม เนี่ยพาดูพาเช็คทุกจุดรายงานตามตรงหัวน็อต ไม่มีแกะนะฮะฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยขยับ สปอร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ไฟท้ายเดิมไทโคอิโตะนะครับผม นะครับมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกด้านหลังนะครับไว้บันทึกวิดีโอได้หน้าและหลัง อันนี้คือกล้องที่ติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเขาจะมีให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น นะฮะดูในส่วนของแม็กหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะ นะครับยางก็ อ่า Bridgestone นะครับปียี่สิบสามทั้งหมดสี่เส้นเลยนะครับผมได้ไปก็ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ เนี่ยแผงประตูสวยนะครับหลังซ้ายสวยไม่มีช้ำฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แต่ฟิล์มยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วย นะซอกประตูเดิมนะครับปั๊มชัดเจนหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับผม การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมใครสนใจรถคันนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะฮะออกรถได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่สปอร์ตเพนอาร์ตอยู่ครบซีลซิลิโคนเดิมแผงประตูสวยไม่มีช้ำนะครับหน้าซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์ ซอกด้านแก้มหัวน็อตไม่มีกะไม่มีขยับไม่มีแกะ mark สีนะครับด้ามสีจุดหัวน็อตอยู่ครบนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะครับซอกประตูหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับได้รถเดิมประวัติดีด้วยเข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่ครับแผ่นเพจตัวรถผลิตปี ยี่สิบ นะครับเดือน July July ที่กรกฎานะแล้วก็เลขเครื่อง เอช ซี อยู่ครบถ้วนนะครับตรงรุ่นแน่นอนนะฮะการันตีนะครับคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะฮะได้รถสวยๆนะครับไปใช้งานนะครับ แม็กหน้าซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับผมถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับสภาพกริบๆเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual วี บี ที ไอ อี นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ยี่สิบสาม โลลิตรเลยนะครับใครที่อยากได้รถ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ยกสูงนะครับไว้ลุยน้ำท่วมในกรุงเทพหรือว่าลุยทางลูกรังนะครับในต่างจังหวัดนะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมนี่ครับห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับแต่ว่าอาจจะฝุ่นๆไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะดูโครงสร้างนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบแล้วก็จุดแปะสติกเกอร์มอกแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหรือรอยสาดสี ปั๊มชัดเจน หนึ่ง อาร์ นะครับคมๆสวยๆนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตด้านในนะเดี๋ยวครับดิบจริงๆนะครับขนาดใบไม้ยังไม่ได้แกะออกนะครับผมเนี่ยครับหัวน็อตต่างๆหัวน็อต ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับ อันนี้คือปั๊มชัดเจนนะครับของ โตโยต้า นะครับเป็นบ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแล้วก็แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจุดเลเบลสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาแล้วก็รูระบายความร้อนนะครับคมๆแบบนี้เลยนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าไม่มีการยุบตัวนะฮะรถไม่เคยผ่านการชนหนักหรือว่าการยุบตัวเข้ามาเพราะว่าถ้ามีการชนหนักเมื่อไหร่นะครับหรือว่ายุบตัวนะฮะรูระบายความร้อนหรือว่าซีลซิลิโคนเนี่ยนะมันต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็พวกรูพวกนี้ไม่สามารถขึ้นรูปคมๆแบบนี้ได้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อน นะนี่ครับความเดิมตัวรถนี่ให้ดูเลยนะครับ นะให้ได้ดูสภาพดิบกันก่อนเลยว่าสภาพแรกรับรถเนี่ยเรารับเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีการแบบว่า เอารถไปชนหนักแล้วไปย้อมแมวมานี่คือสภาพดิบเลยน็อตไฟหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับคานด้านแก้มนะครับแก้มซ้ายสวยๆ นะคานโค้งๆสวยๆตรงนี้แล้วก็รูกลมคมกริบนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับคานด้านหน้านะครับถัดมามาดูในส่วนของคานนะครับด้านหน้าของหม้อน้ำนี่ดูจุดหัวน็อตนะเดี๋ยวให้กล้องซูมนิดนึงนะครับ น็อตคมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับ ดูรายละเอียดชัดเจนสวยงามนะครับ นี่คือได้เดิมหมดนะครับความเดิมตัวรถนะครับไม่มีกั๊กนะครับรายงานตามตรงแล้วก็น็อตไฟหน้าไฟแท้เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับหรือว่าไม่เคยอุบัติเหตุหนักๆใดๆมาแน่นอนแล้วก็ไม่เคยผ่านการจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายแล้วก็ประวัติดีด้วยนะฮะเป็นรถที่เอาเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเข้าศูนย์ครั้งต่อไป หกหมื่นหกพัน ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะฮะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตย้ำอีกทีเป็น Toyota Yaris Cross นะ หนึ่งจุดสอง High High นี่คือตัวท็อปสุดนะฮะตัวท็อปสุดของ สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่น นะฮะราคารถค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหกห หมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าสี่ ปี ใครที่สนใจก็โทรหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างคลิป สามารถ add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ เรียนเชิญที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ เข้ามาดูเข้ามาลองขับได้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับได้ทุกอาชีพนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ